สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านคลิปนี้สำหรับไม้สีใบสวยมีความโดดเด่นในเรื่องของสีใบก็หลายๆท่านหลงไหลนะคะในต้นไม้ตระกูลนี้ก็คืออโกนิมานั่นเองอโกนิมาที่ดูแลง่ายๆวันนี้ ในกลุ่มนี้ เป็นเพียงบางส่วนนะคะพี่นิดมาบอกให้ว่าต้นไม้ที่ดูแลง่ายตั้งทิ้งๆเอาไว้ก็สามารถ สวยงามงดงามให้เราได้ชื่นชมอยู่เรื่อยนะคะตัวนี้ก็เรื่องโรค เรื่องแมลง ก็ไม่ค่อยมีเข้ามารบกวนเท่าไหร่นะคะเป็นต้นไม้ที่มีความทนทานในตระกูลของอโกนิมาก็ มาดูชนิดแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมหาเศรษฐี นะคะหรือเขียวหมื่นปี เป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์ทางด้าน ช่วยฟอกอากาศนะคะอยู่ในอาคารบ้านเรือนได้ดีนะคะตัวนี้สามารถอยู่ในห้องนอนได้ด้วยสำหรับเขียวหมื่นปีตัวนี้นะคะก็ ความเชื่อในเรื่องของเขียวหมื่นปีอีกอย่างก็ผู้ที่ปลูกเลี้ยง จะทำให้มีอายุที่ยืนนานสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับเขียวหมื่นปีตัวนี้ เพิ่มความสดชื่นได้ดีนะคะมีความทนทานแนะนำนะคะผู้ที่หัดเลี้ยงอโกนิมา ลองเขียวหมื่นปีไปเลี้ยงดูนะคะ ก็จะสามารถแตกกอได้เร็วนะคะตัวนี้ ในท้ายๆคลิปพี่นิดจะบอกสูตรปุ๋ยเร่งด่วนนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาในการดูแลต้นไม้นะคะก็ สำหรับตัวนี้อันนี้ก็คือบัลลังก์เงินนะคะเป็นลูกไม้เก่าที่ดูแลง่ายต้นนี้เรียกว่าบัลลังก์เงินนะคะจะเห็นว่าตาม ทั่วๆไปนะคะต้นนี้ จะเห็นอยู่กันเป็นประจำนะคะบางท่านก็จะเรียกสาวน้อยป่าแป้งนะคะ เป็นลูกไม้เก่าที่ดูแลง่ายแต่ความสวยงามนะคะมีตลอดไม่ส่างไม่ซานะคะความสวยงามของเขาไม่ว่าเขียวหมื่นปีนะคะบัลลังก์เงิน ก็มีความสวยงามแตกกอง่ายดูแลง่าย ตัวถัดมานะคะก็แสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้านี่แหละนะคะก็จะเป็น ลูกไม้เก่าๆ ก็การดูแลซึ่งในกลุ่มนี้จะไม่ยากนะคะ รวยล้นฟ้าหรือแสงเงินแสงทองก็เป็นหนึ่ง ชนิดที่อยู่ในกลุ่มที่มือใหม่สามารถ เลี้ยงดูได้ถัดมาก็จะเป็นอัญมณีนะคะอัญมณีแดงอัญมณีขาว ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เก่า ที่ดูแลง่ายแตกกอง่ายนะคะ ก็ดูแลเรื่องความชื้น ของต้นไม้นิดเดียวแค่นั้นเองก็ สามารถ งดงามมาให้เราได้ชื่นชมนะคะออกดอก แบบนี้นะคะก็จะ ออกดอก อันนี้ก็คือดอกของเขานะคะ และอีกหนึ่งชนิดก็คือเพชรน้ำหนึ่งนะคะตัวนี้เรียกเพชรน้ำหนึ่งก็จะแตกต่างจากอัญมณีขาวนะคะตัวนี้เพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่ง มีใบเรียว ใบเรียวใบยาวนะคะส่วนอัญมณีใบจะแป้นๆใบกลมใบแป้น จะใหญ่กว่าเพชรน้ำหนึ่ง แต่ลายลักษณะลายจะคล้ายกันมากนะคะแตกต่างกันตรงขนาดของใบนะคะตัวนี้ใบจะบิดค่อนข้างเยอะ ส่วนเพชรน้ำหนึ่งนะคะก็จะใบจะบิดน้อยกว่า ปลายใบเรียวแหลมนะคะ เรียวแหลมขึ้นไป อันนี้จะ ขนาดของใบ จะกว้างใหญ่ อัญมณีนะคะอันนี้เพชรน้ำหนึ่ง ก็เป็นกลุ่มต้นไม้ที่ดูแลไม่ยากเป็นลูกไม้เก่าที่ดูแลง่ายนะคะอันนี้มือใหม่แนะนำเลี้ยงไม้ในกลุ่มนี้ ก่อนได้เลยนะคะ เวลาไปซื้อต้นไม้ก็บอกชื่อเขาตามนี้อันนี้ชื่อไม่เปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะเป็นเขียวหมื่นปีบัลลังก์เงินอัญมณี แสงเงินแสงทองรวยล้นฟ้า หรือเพชรน้ำหนึ่ง นะคะอัญมณีขาวอัญมณีแดงนะคะมือใหม่หัดเลี้ยงก็เลี้ยงไม้กลุ่มนี้ได้เลย ทีนี้มาดูปุ๋ยที่จะใส่กันบ้างนะคะต้นไม้ก็ต้องการปุ๋ยนะคะ สูตรปุ๋ยที่จะใส่วันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนที่เพื่อนๆไม่มีเวลาในการหมักจุลินทรีย์ต่างๆชีวภาพต่างๆนะคะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสสูตร 13 13 13 นะคะใช้ได้ดี เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารมาให้กับพืช2 เดือนใส่ครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้2 เดือนใส่ครั้งหนึ่งขนาดปริมาณที่ใส่นะคะบางที่เขาจะเขียนเอาไว้ติด ข้างถุงเอาไว้นะคะก็ สำหรับตัวนี้เป็นสูตรเร่งด่วนที่ใช้ได้ดีนะคะถ้าตลาดทั่วไปเขาจะมีแบ่งขาย ถุงซิปขนาดนี้ก็จะขายกันอยู่ที่10 บาทนะคะ10 บาทก็ใช้ต้นไม้ 2-3 ต้น ก็นำ ตัวนี้10 บาทซื้อ10 บาทไปใช้ได้นะคะส่วนถุงครึ่งกิโลก็จะขายกันแบบนี้ก็มาดูปริมาณการใส่นะคะ เนี่ยยิ่งเป็นกลุ่มที่ดูแลง่ายนะคะก็2 เดือนใส่กันครั้งหนึ่งอันนี้ต้นไม้ก็จะงามอย่างสม่ำเสมอก็ใส่ลงไปโรยลงไปแบบนี้นะคะประมาณ20 เม็ด30 เม็ด ใส่โรยลงไปแบบนี้เลย นะคะใครจะนำมะพร้าวมาโปะบนอีกครั้งก็ได้เพื่อกันเม็ดกระเด็นออกนะคะอันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนจริงๆนะคะเพื่อนๆก็นำมาใส่เพื่อต้นไม้จะได้รับธาตุอาหารที่พอเพียง ใส่แบบนี้นะคะสำหรับปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสนะคะหาซื้อได้โดยทั่วไปนะคะแนะนำให้ใส่ ส่วนใครที่มีสูตรเสมอตัวนี้เรียกว่าสูตรเสมอนะคะ 15 15 15 16 16 16 เป็นสูตรเสมอตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ใส่ใน 15 วันใส่ครั้งหนึ่ง ปริมาณการใส่ตัวนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าใส่เยอะเกินไป ต้นไม้จะใบเหลืองใบ หลุดใบเปื่อยได้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ อันนี้ก็โรยลงไปได้เหมือนกัน ตัวนี้ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ใส่สัก2จุด 2จุด แค่นี้พอ ตัวนี้ใส่น้อยๆ แต่ใส่บ่อยๆนะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอ ไอตัวสีฟ้าเพื่อนๆอาจจะมีอยู่นะคะ อย่าไปใส่เยอะมาก ใส่บ่อยๆ 15 วัน 10 วัน 15 วันใส่ครั้งหนึ่งนะคะ งามเหมือนกัน ตัวนี้ต้นไม้ก็งามเร็วเหมือนกัน สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลานะคะ เสร็จแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสูตรตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำที่ใส่กล้วยไม้โดยทั่วๆไปเป็นฮอร์โมนพืชนะคะ ตัวนี้ก็สามารถหยดใส่ในน้ำแล้วนำไปรดราดได้ ก็จะมีไนโตรเจนสูงนะคะ อันนี้เป็นสูตร เร่งใบนะคะลำต้น ตัวนี้จะหยดใส่ในน้ำนะคะ ใบเขียวต้นโตเร็วนะคะ อันนี้ก็จะบำรุงทุกส่วน นะคะ ก็เราจะหยด ใส่ลงไปในน้ำ แบบนี้แค่นี้เองนะคะ ถ้ามีบัวก็ใส่ลงไปในบัว ลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน ปุ๋ยน้ำใช้ได้ดีนะคะ พืชสามารถดึงไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าลด ทางใบนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ก็จะรดลงไปทางใบแบบนี้นะคะ ไม่นานตัวนี้จะใบเขาจะสดใสจะเขียว สดชื่นสดใสมาให้เราได้ชื่นชมเลยนะคะ ตัวนี้รดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือให้ หยด ใส่บัวแล้วรดทางใบ ใช้ได้ทุกอย่างนะคะสำหรับไม้ใบ ลำต้น ใบ บำรุงทุกส่วน ใส่ 16 แล้วจะนำตัวนี้ไปรดทางใบได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ รดลงไปได้แบบนี้ ตัวนี้คือเป็นปุ๋ยสูตรเร่งด่วนนะคะ ก็จะเป็น หากเพื่อนๆมีเวลาก็ให้นำสูตรชีวภาพมาสลับสับเปลี่ยนได้นะคะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ในส่วนของสูตรชีวภาพพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดนะคะ ต่างๆนำมาใช้สลับสับเปลี่ยนกันสักเดือนละครั้งก็จะดีนะคะ เอาละค่ะวันนี้ไม้ในกลุ่มที่ดูแลง่ายๆในอโกนิมานะคะไม้สีใบสวยและการให้ปุ๋ยนะคะในสูตรแบบเร่งด่วนเพื่อนๆก็คงได้ประโยชน์นะคะนำไปใช้กันดูสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะจะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ